สวัสดีจ้า มากินข้าวกันเหนียวเด้อ กินข้าวกับส้มตำ วันนี้นึ่งข้าวเหนียว อยากอยากกินข้าวเหนียวกับส้มตำ อันขนมจีน อัน ถ้ากินก็ขนมจีนมันก็แซ่บอะจ้ะแต่ว่า วันนี้นึกอยากกินแค่ข้าวเหนียว ตำปูปลาร้าคือเก่าจ้ะ อืม อืม จะจับแต่สิว แฟนก็ตีมือบอกจะไปจับมันนี่มัน มือสกปรกไปจับ โอ๊ย เป็นไรนะวันนี้ซุ่มซ่ามเถอะ จะใส่พริกแห้ง <coughs> จุ่นตัวเองเมื่อวานไป ไปตลาดก็ไม่เอาซื้อพริกแห้งมา เดี๋ยวบอก พี่ๆน้องๆไว้ก่อนเด้อว่านิวไม่ได้เคยส่งของช้านะแต่ว่า ของมันหมด ของมันหมดแล้ว หนูจะแจ้งหน้าวอ เพราะปกติถ้านิวส่งของมามีของ คือวันเดียวได้เลยจ้ะ คือโอนเงินมาวันนี้ก่อนเที่ยง พรุ่งนี้ก็คือได้รับของเลยแต่ว่า ใครที่แบบว่า พูดจองไม่เฉยแต่ว่าไม่ได้โอนเนี่ยหนูก็จะ ให้คนที่เขาโอนก่อน มันจะ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น แล้วเราเรา โอนมาที่หลังเราก็ต้องรอรอคิวเนาะ